ความเหน็ดเหนื่อยผ่านไปแล้ว
อือฮึแล้วทีนี้ไปวัดไหนต่อพี่อาร์ต
วัดต่อไปอีกหนึ่งวัดที่ถือว่าเซอร์ไพรส์
อืม
ผมผ่าน
จะไปด้านไหนอ่ะ
ด้านที่ว่าผมผ่านบ่อยแต่ไม่เคยเข้าเรื่องเล่าขานก็มีเยอะเหลือเกิน
คือ
วัดดอนฮะ
อืม ทำไมอ่ะ
บางคนน่ะชอบมาเล่าจนผมกลัวแบบเฮ้ย โหน่ากลัวหรือเปล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมีคนเคยนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วเจอ
อืม
คนซ้อนโดยที่แบบขี่มาคนเดียว
เออ เออ
แถววัดดอนพอไปจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ
แต่อ้อมเชื่อว่าการเรียนรู้เกิดขึ้น
ครับ
ถามว่าอ้อมกลัวไหมอ้อมก็กลัวอ้อมก็เคยได้ยินอ้อมก็กลัว
อืม
แต่แค่ อยากลองดูว่าไม่ใช่จะท้าทายหรืออะไรนะคะ แต่ถ้าเรากลัวแล้วก็จินตนาการไปอ่ะ
แล้วเราไม่เห็นนาที
ไม่ได้จะเห็นนะแต่หมายถึงไปพิสูจน์ดูว่าแล้วไปได้ไหมก็เป็นวัดปกติ
ฮะ
ปล่อยให้กล้องถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วดูว่ามันจะลอยออกมาตอนไหน <laughs> ไอ้คนอะไรอ่ะวันนี้แต่งตัวอะไรอ่ะ
นี่ โอ้ไม่นะท้องคุณใหญ่ขึ้นทุกวัน
โอ้โหจอร์จอ่ะ
เรานี่สิซาร่า
นี่มันคืออะไรอ่ะจอร์จอ่ะ
แล้วคุณจะได้รู้เลยว่าเอวคุณมันจะพริ้วได้อะ
โอ้มันเล่นยังไงอ่ะจอร์จ
จับง่ายๆจับแค่แขนสองข้างอะจากนั้นก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาโอ้ โอ้
จอร์จตัวลอยเฮ้ยมันจะลอย ขามันต้องตึงหรือเปล่า
ขาเดียวก็ได้ซาร่า ขาเดียวเราก็ทำได้วัดที่เขาบอกเราจะไปวันนี้เนี่ย
ครับ
มันมีผีนะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คือ อยู่กันที่สวนสาธารณะซึ่งใกล้กับ วัดที่เราจะไปวันนี้มากนั่นคือ
วัดดอน
นั่นไงเอาจริงๆคือเป็นคนที่กลัวอยู่แล้วนะฮะกลัวผีกลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ เราก็ต้องไปอ่ะจะได้รู้จะได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยว่าวัดดอนมีอะไรบ้างนี่พี่แต่งตัวเป็นไม้ไทสันมาทำอะไรเนี่ย
ก็กะมาวิ่งในสวนสวยๆก็บอกว่านัดสวนคนเรานัดสวนเราก็ต้องแต่งมีธีมอาร์ตไม่ได้ดีกว่าพี่เลยปะ
ผมก็พร้อมวิ่งเหมือนกันอ่ะ
อาร์ตก็ไม่ได้ดีกว่าพี่หรือเปล่า
วันนี้ผมพร้อมวิ่งแน่ๆถ้าเกิดเจออะไรผมวิ่งก่อนอ่ะ
แต่ผมพูดจริงนะ
ว่า
อ้อมส่งอาร์ตไปคนเดียว
ไม่เอาไปด้วยกันดิพี่อ้อม
เฮ้ยไม่เอาอ้อมเมาอยู่
จริงเหรอ ไม่รู้ละผมไปก่อนละ
ไอ้อ้วน
โอ้ถ้าเรื่องราวเรื่องอัศจรรย์เรื่องผีอ่ะโอ้โหไม่ต้องพูด น่ากลัวมาก ผีดุมาก เนี่ยต้นโพเล็กนี่ก็โดนต้นโพเนี่ย นี่ก็นั่งอยู่บนยอดแล้วก็ผมเนี่ยถึงพื้นเลย
ถ้าเรื่องผีก็มันมีอย่างนี้แยงตัวอย่างง่ายๆผมปีนบนเนี่ย ตรงเนี้ย ตอนเช้ามือออกบิณฑบาตมันห้อยหัวมา เนี่ยแน่ๆเลยเห็นจ๋าจ๋าก็พระเพอะแล้ววิ่งไปจุยเลย
ก็ถ้าแรกๆคือตอนแรกมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าวัดเนี้ยเคยเป็นป่าช้ามาก่อน
เขาบอกว่าที่นี่เคยเป็นป่าช้าค่ะ
เยอะพี่แต่ก่อนมันเขาเจอกันเยอะ เนี่ยจากเนี่ยมีหมดอะ
ว่าถ้าพี่อ้อมบอกว่าเฮ้ยอาร์ต ไปวัดดอนกันอาร์ตรู้สึกยังไง ตอนความรู้สึกแรกเลยพอได้ยิน
ความรู้สึกแรกคือกลัวเลย
กลัวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าขึ้นชื่อแล้วเรื่อง เอาตรงๆคือผี ป่าช้าอะไรเงี้ย
อาจจะกลัวแต่สมมติถ้าพี่อ้อมบอกว่าอาร์ตครับ
ใช่ ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่อ้อมพาอาร์ตไปวัดบรมสถนนะครับไปไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวซื้อเครื่องสังฆทานก่อน
อาจจะรู้สึกว่าไปได้ใช่ไหม
ใช่
วัดบรมสถนก็คือวัดดอนนั่นแหละ
อ๋อ
เห็นไหมความรู้สึกในการรับรู้
ครับ
แตกต่างไหม
แตกต่างเลยเพราะแค่ชื่อนะ
แค่ชื่อมันก็เลยทำให้ความกลัวเราเกิดแต่พอเราไม่รู้เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ว่าที่อ้อมเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
วัดอะไรฮะ
วัดย่านาค
อ๋อ เออผมก็พาย ถูกหวย <laughs> ถูกหวย
ถูกหวยอ่ะอาร์ตถูกหวยอ่ะ
ใช่ อันนั้น
หนุกปะล่ะ
ตอนที่ออกเทปนั้นไปมีแต่คนถาม ว่า เห็นจริงเหรอสาบานต่อหน้ากุ้งและปูของจานนี้เลยว่าเห็นแน่ๆ 100% ขึ้นเลยแล้วต้องกลับไปแก้บนกับย่านาคด้วย
คืออาร์ตเห็นเลยฮะ
ครับ
มันขูดยังไงอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้น้ำมันเพราะนั้นน้ำมันจันหมด
อืม
ใช้นิ้วแหละฮะ
อืม
ก็แค่บอกข้างในว่า พูดในใจว่าถ้าเกิด เหมือนว่า ถ้าจะมีเลขอะไรไหมที่อยากจะให้ลูกช้างเนี่ย ได้ลองเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง
<laughs> แหมเลี่ยงใช้ศัพท์สวยนะให้ลูกช้างใช้ประโยชน์ได้บ้างว่ะ
จากนั้นก็เลยจัด ภาพที่มันขึ้นมาไม่ชัด
อ่า
มันไม่ได้ว่าขึ้นเป็นเลขปึ้งขนาดนั้นคือมันจะเป็นเบลอๆแต่ทรงมันจะใกล้ๆทรงมันอย่างสมมติว่าถ้าเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นแบบ
อ่า เหรอ อ่า
ขีดลงมาธรรมดาแต่หัวสั้นๆแล้วก็จะเบลอๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นเป็นหนึ่งแอโรบิกขนาดนั้น
อืม เออ
มันจะเป็นเบลอๆขึ้นมาแต่ก็จับใจความได้ว่าสองเลขนี้แหละ
วันนั้นอาร์ตถูกเลขอะไร
69
จริงเหรอ
ครับ
เห็นเป็น69เลยเหรอ
เห็นเป็น69แต่คือเลข69ที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ว่าอยู่69อย่างนี้นะพี่อ้อม
อืม
มันเป็น69ล่วงมาอย่างเงี้ย6แล้วก็9อยู่ข้างล่าง
เพราะว่าอาร์ตไม่เคยเล่าอ้อมเลยนะคะ
อันนี้ไม่เคยเล่าฮะ
อาร์ตไม่เคยเล่าอ้อมเลยว่าเขาเห็นอะไรเพราะเหมือนกับว่าเวลาเขาขูดอะเวลาเขาเห็นเขาให้พูดเนี่ยเขากลัวไม่แม่น
ใช่ ถูก
นะคะไปดูดิเดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ฮะ
ตอนนี้มาถึงแล้วครับพี่อ้อมครับ
ครับ
นี่ครับ ศาลย่านาค
ค่ะนี่คือย่านาคเหรอคะ
นี่แหละฮะ
ค่ะ
ครับ
เขาเปิด 7:30 ถึง 6 โมง
อ๋อ
อันนี้ดีกว่านี่ อันนี้บอกว่า วันที่14ของเดือนปิด3 ทุ่ม วันที่15ของเดือนเปิดตลอดคืน วันที่30ปิด3 ทุ่มวันที่31ก็คือเมื่อคืน <coughs> เปิดตลอดคืน
ใช่ ก็คือชัดเจน15แล้วก็31ก็คืออีกวันหนึ่ง
วันหนึ่งก่อนหวยออก
ใช่เข้าไปดูเลยครับพี่อ้อมพี่อ้อมเสร็จยัง นี่ ที่พี่อ้อมถามผมเมื่อกี้นี้
ตรงไหนอะอ๋อที่ไอเด็กน้อยขูดหวยอะเหรอ
นี่แหละพี่
อ๋อ
พี่อ้อม
ขอเมา นึกออกแล้ว
สดๆเลยสดๆเลย
นึกออกแล้วใช่ที่ป้าช่างแต่งหน้าของเราอะ
ใช่เมื่อกี้นี้แหละ
นางเข้ามาไหว้
ใช่
<coughs> นางเข้ามาไหว้อะคุณผู้ชมพอนางเข้ามาไหว้นางบอกว่านางเห็นเลข
ครับ
และนางก็จะไม่บอกเลขเรา
ถ้าบอกก็เลขเคลื่อน
เหมือนที่ไอ้หนูน้อยนั่นบอก
ใช่แสดงว่าเรื่องจริง
เขาถือกันเยอะนะ
เห็นแต่ไม่บอก ถ้าบอกนะมันจะหลง
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ย และนี่คือต้นตะเคียน
ครับ ไปไหนฮะตัวเอง ตัวเองมานี่ก่อน ตัวเอง
เฮ้ยไม่ได้ทำผิดอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยมานี่มานี่
ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
นิดเดียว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 ตัวเองคืออยาก
ไม่ได้เอาไปทำอาหารหลังอาหารหลังไม่เห็นหน้าอาหารหลัง
รู้เฉย อ่ะหลังคุยให้ไม่เห็นนะอ่ะ
เหมือนทำเหมือนคนทำผิดอะไรเลยนะเนี่ยอาหารหลังไม่ก็ไม่เห็น
เบลอไว้เบลอไว้
ก็ไม่เห็น
คือจะถามว่าวิธีการของการขูดขอเลขเนี่ยเขาทำยังไงฮะ
ก็หนูไม่ค่อยรู้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อมาครั้งแรก
วันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ไปได้ยินมาจากไหน
ค่ะพอดี ได้ยินพี่ที่ทำงานเขาพูดค่ะ
ว่า
เขาเคยมาได้อะค่ะ
ขอเลขได้
ใช่
ขอเลขได้แล้วเลขนั้นถูกป่ะ
เขาก็ถูกกันที่ทำงานด้วยกันอะอยู่กัน7 คนเขาก็ถูกกันหมดหนูก็ไม่ได้มากับเขาตอนที่เขามา
ครับ
ประมาณ2 เดือนที่แล้วค่ะแต่หนูก็ซื้อกับเขาหนูก็ถูก
แล้วเมื่อกี้ ทำพิธีการอะไรเสร็จยัง
ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
เห็นแล้วครับ
ไม่ค่ะยังไม่เห็นหนูก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อตื่นเต้นเลยวิ่งหนีก่อน
อ๋อต้องตื่นเต้นวิ่งหนีก่อนมา
เขาต้องใช้น้ำมันใช่ไหมครับ
เฮ้ยนี่
ไม่ต้องหรอ
ขัดกันซะเงาเลยดูดิพี่อาร์ตดูดิเงาแบบเงาแบบเงาอะเงาอะ
หรอ
เฮ้ยนี่เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยนะ อาร์ตขูดอยู่ เอบอกนายอาร์ตเห็นนะยิ้มอะ ไออาร์ตยิ้มนี่เห็นเนาะ อาร์ตยิ้มอะเห็นเนาะ
ใช่
นี่พูดจริงพูดเล่นอะ
จริงครับ
เฮ้ย อาร์ตแล้วเราใช้นิ้วธรรมดาได้อาร์ตไปถามคุณลุงอะไรให้หน่อยได้ป่ะว่าจริงๆใช้นิ้วหรือว่าจริงๆต้องมีน้ำมัน
เมื่อกี้ ผมไปถามมาให้แล้วพี่ออมจริงๆต้องใช้น้ำมันจันทร์แต่คือวันนี้น้ำมันหมด นะฮะก็เลยจริงเขา
ของหมดว่างั้น
ของหมดก็ทุกท่านที่มาเนี่ยสามารถอธิษฐาน แล้วก็สามารถใช้นิ้วเนี่ยขูดได้เลย พี่อ้อมลองดูไหมผมเห็นแล้วแต่ผมไม่สามารถบอกพี่ได้จริงๆ ผมเห็น2ตัวเลย ตรงๆมาเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
อะไรวะ
พี่อ้อมลองดูไหม
ไม่เป็นไร ไม่กล้า
นี่ฮะ
ฮะ
ผ่านไปอีกแล้ว อีกหนึ่ง ความประทับใจของวัดก็คือ
วัดยะนาค
เอาวัดยนาคนะฮะ
มีวัดอะไรอีกอะ
เราพูดถึงเรื่องประทับใจไปแล้วเหนื่อยไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้ว นะฮะ
มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่เป็นเซอร์ไพรส์อีกแนวหนึ่งอะ
แนวไหนพี่
แนวเซอร์ไพรส์พระอาจารย์อะ
อ๋อต้องมีการสนทนาธรรมแต่ละเทป
พระอาจารย์ในดวงใจอะมีพระอาจารย์ในดวงใจไหม
ถ้าพระอาจารย์ในดวงใจผมเชื่อว่าน่าจะตรงกันเลย
ถามว่ามีชอบหลายรูปไหมชอบพระอาจารย์เยอะเพราะว่าอะไรทั้งหมดที่ได้คุยกับท่านได้สนทนากับท่านอะได้ความรู้หมดเลยนะ
ฮะ ใช่
คือได้ความรู้หมดเลย ใช่ไหม
แต่มีความรู้อยู่อันนึงที่เราไม่สามารถเอามาออกอากาศช่วงแรกได้
รู้เลยว่าพูดถึงไหนอ่ะ
ครับ
พี่อาร์ตเล่าดิ
คือปกติเวลาเรา ไปสนทนาธรรมก็จะมีการ นิมนต์พระคุยกับพระ หลวงพี่ครับเดี๋ยวเราจะคุยอย่างนี้นี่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 นั่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บ
วันนั้นเราดิวพระท่านหนึ่งไว้
วัน ใช่ มา
แต่ปรากฏว่าท่านนั้นก็ให้เกียรติท่านเจ้าอาวาส
ครับ
ไปเชิญท่านเจ้าอาวาสมาให้ มาถึงปุ๊บ
หลอกลวง หลังจากคำว่าหลอกลวงเนี่ย ยาวเลยครับยาวเส้นวิภาวดียาวที่สุดสุดแค่ไหนคือยาวอย่างนั้นเลย
แล้ววันนั้นน่ะที่มันน่าอายยิ่งกว่าคือปกติโดนด่าคนเรามันก็อายขำๆมานะ
ฮะ
วันนั้นมีคนนอกค่ะวันนั้นมีคนนอกจำได้ใช่ป่ะเป็นวันที่วัดราชนัดดาคือวันที่เรามี ผู้ร่วม ที่มาคุณผู้ชมที่ร่วมใช่ร่วมสนุกกับสุดสัปดาห์แล้วมีทีมงานหนังสือมาจ้าเป็นประจักษ์พยานว่าเราโดนว่า
อ๋อสองท่าน กับสุดสัปดาห์ใช่ไหมฮะ
เต็มข้อเลยนึกในใจมาว่าเทปที่มีคนอื่นทำไมวะ
อันนี้เราเก็บเบื้องหลังไว้ด้วยไหมพี่อ้อม
มีรู้สึกจะมี
มีใช่ไหมฮะ
ออกได้เพราะว่าท่านไม่ได้ด่าใครท่านด่าเรา
ครับ ผมว่าลองให้ได้ชมอย่างนี้ดูก่อนแล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมจะไปทางไหนเราไปกันไม่ถูกกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเอายังไงดีเอายังไงดี
นั่งสวยๆอะค่ะ
ฮะ
ธรรมะนี่จนว่าไม่ควรเอาแล้ว ยุคนี้ไม่ควรเอาแล้วธรรมะ
อะไรนะคะ
ธรรมะไม่ควรเอาแล้วยุคนี้ พิมพ์เป็นหนังสือพอแล้ว
อ้าว
ก็ลองดู อะไรทุกอย่างมันความหายนะมันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว
นั่น
ใช่ไหมธรรมะมีแต่เขาไม่เอา
ก็จะพยายามให้คนอื่นเขาได้นะคะ
ไม่มีทางอ่ะ
อ้าวพระอาจารย์ก็
กล้าพูดอยู่นี่ หลวงพ่อสวดมนต์จะตายโหไม่ใครมา
โอ้
อันนี้เราทำธุรกิจ แบบนี้เขาเรียกธุรกิจ
ค่ะ
มันมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
ปฏิบัติบูชา นี่พระพุทธเจ้าตรัสนะไม่ใช่หลวงพ่อว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติบูชาอามิสบูชา เดี๋ยวนี้อามิสพาไหว้พระวันเดียวเก้าวัดไม่ได้จะคำจะก่อน
ค่ะ
ได้อะไรถามหน่อยไหว้ตรงนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
เราต้องมีศีล
ค่ะ
มีคุณธรรม
ค่ะ
ถามลูกพึ่งใครถามหน่อย พึ่งนักการเมืองไม่ได้แล้วทุกวัน อยู่ดีนะ เถียงกันมันก็จากวัด เด็กวัดไม่เถียงเท่านั้นแต่นักการเมืองเถียงกันน่าอาย แต่ไม่น่าอายปัญญาชนใส่เสื้อสูทแม่ฉันผู้มีเกียรติ ตลอดมันหมากี่เดือน แล้วกันนี่ ธรรมะ ทำไมไม่บรรจุไว้ในการศึกษามีคะแนนสูงล่ะ คนเด็กๆเรียนแต่มันโตมีรู้ไม่หมด โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็สอนเด็ก ทำไมเอาธรรมะออกจากหลักสูตรนักศึกษา ลูกเพิ่งเกิดหลวงพ่อเกิดก่อน เมื่อก่อนวิชาศีลธรรม จริงไหม
มีค่ะมีค่ะ
นี่ไม่เอาศาสนานี่ ศาสนาไว้เป็นพิธีกรรมลูกแม้วันนี้เปิดอาคารมนต์พระมาสวดมนต์9 องค์ แม้แต่รับศีลยังไม่รับเลย
แล้วพระอาจารย์ว่าทำไมเขาถึงทำเป็นอย่างนี้ไปล่ะคะ
เอาไปถามผู้ใหญ่ก่อนหลวงพ่อพระโลโหล
ไม่ ทำไมคนถึงกลายเป็นอย่างนี้คะ
เอาไปถ้าหลวงพ่อเป็นนายกเป็นผู้จะจัดการเอง เราสั่งได้ ไอ้นี่พูดในวัดหมาไหนจะฟังหรอก
หนูฟังอยู่
ก็เพิ่งฟังวันนี้อ่ะ เพิ่งมาวันนี้ดอกมาธุระดอกเพิ่งยังไม่มาใช่ไหม
ปกติก็ไปวัดอยู่บ้างค่ะ
ก็นั่นไปอยู่บ้าง
ไปอยู่บ้างค่ะ